โอเคครับคุณดูอยู่กับ Free Fire นะครับผมวันนี้เราจะมาโดดร่ม 4-4 กันนะครับขอรับของแป๊บหนึ่งนะครับผม โดดร่ม 4-4 เอ้ยไม่ใช่ดิเราจะมาลงแรง 4-4 กันนะครับผม โอเคไปกันเลยไหม ไป let's go นะครับผมไปกดกันเลยนะครับผมโอเคเราไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนี้ผมก็หยิบมาในตัวของ M500 นะครับผมมาดูกันนะครับว่าเกมเราจะชนะหรือเปล่านะครับผมฟับปั๊บใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ฝากคอมเมนต์อะไรกันก็ไว้ได้หนึ่งอย่างนะครับผม โอเคมาดูกันว่าเกมชนะหรือเปล่านะครับผมฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ลิ้นพันหมดแล้ว ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ1คนละ1คอมเมนต์2คอมเมนต์ก็ว่ากันไปนะครับผม โอเคผมเดินมากันที่ตัวโอ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ มาตรงนี้ควักปาดขวาหมับ หมับหนึ่งหัวครับ ปับปับปับซ้ำเลยแล้วกัน ซ้ำเลย อุ้ยโอ้โหดาว เพื่อนสวยเพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบหน่อยครับโอเคสวยงาม โอเคเราได้หนึ่งหัวครับตรงนี้ เหลืออีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะ อีกหนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัว โอเค อีกหนึ่งตัวอยู่ไหนไม่รู้นะ อยู่ไหนวะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยอยู่นู่นเจอละ โอเคสองหัว เรียบร้อยครับผม สองหัวคมๆนะครับ ตึงเปรี้ยนะครับสองหัวคมๆนะ โอเคผมเล่นเป็นตัวของAN แล้วกัน กับเกาะ แล้วกัน AN ยิงโดนนะผมไม่รู้ น่าจะโดนนะ ปาดขวาปัดขวา ปาดขวาครับปัดขวา ชวบชวบ ตรงนั้นตัวหนึ่งนะ สโคปสโคป ตัวสองนัดครับสองนัด สองนัดจุกจุก จุกจุกครับจุกจุก จุกจุกครับเฮ้ยตรงนั้นตัวหนึ่ง จุกจุกครับจุกจุก จุกจุกครับ โผล่หรือเปล่า โผล่ไหม โผล่ไหมโผล่ไหม โผล่ไหมโผล่ โผล่หรือเปล่า ไม่ยอมโผล่นะ เดี๋ยวโผล่มาแล้วตรงนั้น เจ็บเจ็บเจ็บ ปืนพกยิงล่วงไปนะครับ โอเคไอซ์วอลมานะ ลงมาอีกหนึ่ง ซ้ำ ล่วงโอเค อัดตัวไปตึงๆนะครับผมตรงนี้ โอเคขอยากับไอซ์วอลเลยแล้วกันนะครับผม อัดตัวไปแบบตึงๆนะครับผมตรงนี้ ผมขอเล่นเป็นลูกซองแล้วกันนะ เกาะ3เห็ดมา1อัน โป้ง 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 ลูกซองฮะลูกซอง ลูกซองฮะลูกซอง ลูกซองฮะลูกซองฮะ ลูกซองฮะลูกซอง เฮ้ย อาล่วง ขออนุญาตซ้ำ ขออนุญาตซ้ำ ขออนุญาตเข้าหัว ขออนุญาตซ้ำ ขออนุญาตซ้ำแล้วขออนุญาตเข้าหัวเลย ตรงไหนอีกตัวหนึ่ง ขออนุญาตชาร์จ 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 โอเค 3-0 ไปตึงๆนะฮะ DPDX2 คมๆจังหวะนี้ ตึงเปี้ยะบอกเลย ขออนุญาตชาร์จ หล่อๆใส่แว่นด้วยนี่แม่ คมๆใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม <coughs> นิดนึงครับนิดนึง นิดนึงครับ แอคแอคแอคหน่อย ขอแอคหน่อยขอแอคหน่อย นั่งเลย ขอแอคหน่อย แอคเลย ขอนั่งแป๊บหนึ่งนะ นั่งรอแบบให้เพื่อนไปเฉิดฉายกันก่อนนะครับ ขอนั่งรอแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตแอคแป๊บนึงนะ นิดนึงครับนิดนึง อย่าลีลาไปเล่นเลยแล้วกัน เพื่อนก็ยิงดาวไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ข้างบนนะ ขออนุญาตซาดนะขออนุญาตซาด ซาดเลยแล้วกันนะครับ ซาดเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตสาดครับหมดดงครับหมดดง หมดดงครับหมดดง หมดดงครับบราโวบราโวชนะแล้วบราโวบูยาครับ Booyah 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 และ MVP ก็ได้แก่ DPDX2 โอเคครับใครชอบคลิปโอ้ยลิ้นพันอีกอะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้ว ก็ฝากคอมเมนต์ไว้คนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับไปละไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บๆนะจ๊ะ
I see you all.
I see
I see everything now.
บ๊ายบาย อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ผมชอบอ่านคอมเมนต์นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม